สำนึกผิดแล้ว โชครถแห่โพสต์ขอโทษนัทหลังถูกจับได้ว่านอกใจวอนขอโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวเผยไปต่อไม่ได้ถ้าไม่มีเมียและลูกกลายเป็นประเด็นร้อนแรงเลยทีเดียวเมื่อนัทจุฑารัตน์ภรรยาสาวของโชคมงคลสิงห์ชื่นโชครถแห่ออกมาเปิดเผยว่าตนโดนสามีหักหลังด้วยการนอกใจจนแฟนๆหลายคนถึงกับอึ้งกระทั่งล่าสุดโชคเองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวบ้างด้วยการยอมรับผิดและขอโทษนัทยืนยันต่อไปจะไม่ทำให้เสียใจหรือผิดหวังอีกย้อนกลับไปเมื่อหลายวันก่อนนัทจุฑารัตน์ได้ออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าอย่าโพสต์เหมือนมึงถูกกระทำทั้งที่มึงเป็นคนทำร้ายกูมึงล้มเหลวเรื่องครอบครัวมาไม่รู้กี่ครั้งเพราะความไม่รู้จักพอกูไม่เคยคิดจะพูดอะไรทั้งที่กูร้องไห้ตลอดห้าวันที่ผ่านมาอย่ามาพูดว่ากูทิ้งยามลำบากกูหาเลี้ยงมึงได้สบายเพราะกูเก่งมึงหรือเปล่าที่ทำร้ายกูไม่เลิกขอโทษแล้วก็กลับมาทำอีกกี่ครั้งที่กูขอร้องกี่ครั้งที่กูอดทนคงมีแค่หมาเท่านั้นที่ซื่อสัตย์กับเจ้าของอย่าทำให้ตัวเองดูน่าสงสารกูทุ่มเททั้งชีวิตเอาตัวเองออกมารับแทนทุกอย่างแต่สิ่งที่กูได้รับคือการหักหลังนอกใจใครที่รับช่วงต่อไปก็ระวังด้วยกูพูดแค่นี้พอจบ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่ขออะไรเลยนอกจากขอให้มึงเจอคนแบบมึงล่าสุดโชครถแห่ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วด้วยการโพสต์ความในใจว่าขอโทษนะครับคุณแม่ชนนสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเขาอาจจะดื้อไปบ้างทำผิดพลาดไปบ้างแต่วันนี้เขาสำนึกผิดแล้วจริงๆเขาคงเดินต่อไม่ได้ถ้าไม่มีเธอกับลูก กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันเหมือนเดิมนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมต่อไปจะไม่ทำให้เธอเสียใจและผิดหวังอีกแล้ว